อีกนาที นิดๆปล่อยตัว
So we have about 1 minute and a half for KJD Team B.
ค่ะ นักวิ่ง 200 กว่าคนในระยะนี้
So if anyone is not in the track yet, please get to the track ASAP.
เดี๋ยว เวลาไหนอะ
ครับ KJD 20 ทุกท่านนะครับ เริ่มออกตัวแล้วนะครับ
ชนอันนี้ <laughs> เกือบชนไอรอนแมน กิโลเมตรที่2อันนี้หมอกหรือควันคะ <laughs> ขุ่นมากเลย2 โลแล้วค่ะ 6:43 กิโลเมตรที่2นิดๆค่ะ มีปีนเชือกอย่างนี้ด้วยนะ <laughs> ว้าว ต่อขบวน โหดโหด <laughs> ดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> สุดยอดนะคะ ไปต่อแล้วค่ะ อู้ เรียกว่า jungle <laughs> วิ่งไม่ได้เลยเดี๋ยวให้ดูนะคะเขาลงกัน จริงเหรอ ที่เขาบอกให้เอาถุงมือมานะคะ เพราะว่าต้นไม้แต่ละต้น อันนี้คือหนามแบบค่ะ คือหนามที่ปราณีนะคะ มันจะมีหนามที่ถี่ๆด้วยนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าถ่ายให้ดู คือ สนามมันโหดนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจมาก่อน เพราะว่าปีที่แล้วมันชิล <laughs> โหดแบบ ปกติเกาะช้างเลี้ยวซ้ายใช่ป่ะ เนี่ยเกาะช้างชิดซ้าย โอ้โหแต่สนุกค่ะมัมชอบนะ แล้วก็มันมีปีนเชือก เวลานั่งลงนี่ถลายลง คือตอนนี้กระโปรง <laughs> เลอะไปหมดแล้วค่ะ ทั้งขาทั้งตัว แล้วก็ มันดีแต่ว่าก็ช้าหน่อยเพราะว่าข้อมือยังไม่ค่อยกลับมาค่ะ แล้วมันแบบ มันปีนเชือกที่ โหดกว่าด่าน ปีนเชือก slip wall ของสปาร์ตันอีกนะคะ มัน ชันมากแล้วก็ลื่นด้วย แล้วก็ขาลงบางจุดก็ไม่มีเชือกนะคะ เอาก้นสไลด์ลงเลย trekking pole ได้ใช้แค่นิดหน่อยค่ะ ถุงมือจะมีประโยชน์มากกว่าแต่คือมาประมาทเนอะ เห็นว่าตัวเองมาปีก่อนเราไม่ได้ดูว่าปีเนี้ยเขาเปลี่ยนเส้นทางแล้วเขาก็แนะนำให้เอาถุงมือมาด้วย ก็ เผชิญกรรมไปนะคะ จับหนามไปหลายรอบบางรอบหนามก็เกี่ยวตัว หนามเวลามันเกี่ยวตัว แล้วเราเดินไปต่อมันไม่หลุด แกะไม่ได้เราต้องเดินถอยหลังคืนอะ <laughs> แต่ชอบค่ะชอบมาก <laughs> อยากเจอ RD EP แรกค่ะ4 โล ใช้เวลาไปชั่วโมงกว่าแล้ว สวัสดีค่ะ มีแตงโมและน้ำและโค้ก น้ำก็เยอะ ขอบคุณค่ะ อันนี้หมอกหรือควันหรืออะไร <laughs> หมอกใช่ไหม ต่อค่ะ ออกทางถนนค่ะ เส้นทางสวย เส้นทางสวยมากเลยนะคะ ดูสิ หมอก ส่วนคนนะคะ สวยไหม <laughs> เพิ่ง4 โลนิดๆนะคะ ใช้เวลาเยอะมาก โหดจริง โหดจริง พูดไปหลายอันแล้วแหละเนอะ แต่ว่าก็ย้ำความโหดนะคะ ใครจะมาแบบนี้ ฝึก core body กับ upper body กันด้วยค่ะ ไปฝึกปีนเขาได้ยิ่งดีนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นต่อว่าหลังจากนี้เส้นทางจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาจุกเทรลระยองค่ะ เพิ่งโลที่4นะคะ เวลาเจอทางลักษณะนี้ต้องระวังนะคะ คือพื้นเป็นใบไม้ดูเหมือนจะไม่ยาก แต่ว่า ใบไม้มันทับถมกันแล้วเรามองไม่เห็นทาง ก็มีคน หลงพลิกอะเท้าตกหลุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มองไม่เห็นอยู่ จุดที่ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ คือมันก็เคยพลาดทางใบไม้อย่างเงี้ย เพิ่งจะ6 โลเองนะคะ ใช้เวลาไปชั่วโมงครึ่งแล้ว ชันนะคะ ไม่ค่อยมีทางราบเลย มีทางราบแค่ช่วงที่แบบตัดจากเขาหนึ่งมาอีกเขาหนึ่งอะ ก็ คลิปนี้นะคะ อยากจะบอกว่า อย่าประมาทค่ะ คือ สีเท้ายังรู้พลาดนะ คือมาเคยมาสนามนี้ปีที่แล้ว มันชิลอะ คือ ชิลอาจจะไม่ได้ชิลมาก แต่ว่าถ้าเทียบกับปีเนี้ยคือปีที่แล้วคืออนุบาล ปีนี้คือมหาลัยหน่อย ระดับแบบเทลปอโทอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้อ่านข้อมูลสนามนะคะ เพราะว่าเห็นว่าตัวเองเคยมาแล้ว ซึ่งก็มารู้ในสนามว่า ผู้จัดที่เนี่ยเขาจะ ทำทางใหม่ๆ มีอะไรใหม่ๆตลอด ตลอดตลอด แล้วเขาก็มีเขียนแนะนำให้เอา ถุงมือมาค่ะ ซึ่งแน่นอน เราไม่ได้อ่าน หน้าตีนะ มือก็จะ ดำๆเย็นๆ ดีที่ฝึกมาจนมือด้านแล้ว โอเค แล้วก็ ถ้าเรารู้ว่ามัน adventure ขนาดนี้เราจะใส่กางเกง Fjällräven มาค่ะ นี่ใส่กระโปรงมา เดี๋ยวตอนจบดูที่ก้นนะคะ เขาก้นถลายไปหลายรอบเลย 6 โล jungle โอ้ ผิดทางปะ เอ๊ะ jungle นะคะป่าแล้วก็มีต้นไม้ เอ๊ะผิดทางปะ ผิดทางปะ ถูกแล้วเหรอ <laughs> อุ้ยระวังหนามนะคะ อ๋อต้นไม้มันล้มขั้นทาง ตายละต้องข้ามไปด้านนู้นค่ะ ใช่ค่ะเห็นริบบิ้นละ ริบบิ้น นี่ถ้ามองไม่เห็นริบบิ้นนึกว่าหลงแล้วเพราะว่า มันมีต้นไม้ล้มลงมาค่ะ ไอ้ต้นไม้เขา สนุกค่ะ ใช้เวลาเยอะแน่นอนเพราะว่าวิ่งไม่ได้เลย ดูทาง ก้มๆเงยๆนะคะ เอ้ยซ้อมวิ่งอย่างเดียวไม่พอนะคะสนามนี้ อาดีเขาจุกเทรลปี 2025 นะคะระยะ 20 โลโคตรดุเลยคือเมื่อกี้ โหดมากปีนเชือกแล้วแบบตั้งชันสุดๆอะขนาดแบบสายปีนมายังเสียว นี่ นักวิ่งที่ ไม่ได้เล่นแบบ upper หรือ core body มานี่อ่วมนะคะ ก็ โหดดีมากทางดิบดีนะเนี่ยเราว่าหนักกว่าปีที่เราเยอะเลย เดี๋ยว ไอ้ตรงจุดที่มันมีเชือกเนี่ยคือถ่ายไม่ได้เลยจริงๆแล้วจุดตรงนี้ก็ดู ยังดู อยากเจออาดีอ่ะ สนุกนะคะแต่ชอบความชอบ ไม่ต้องวิ่งค่ะ วิ่งไม่ได้ อ้าวหลงหลง อ้าวหลงหลง ที่เขาบอกให้เอาถุงมือมานะคะเพราะว่าต้นไม้แต่ละต้นอันนี้คือหนามแบบคือหนามที่ปราณีนะคะ มันจะมีหนามที่ถี่ๆด้วยนะคะเดี๋ยวรอบหน้าถ่ายให้ดู เนี่ยค่ะหนามที่บอก อย่างโหด กิโลเมตรที่ 7.5 ค่ะ 8:15 น.แดดจ้าแล้วค่ะ อยู่บนทางถนนออกจากทางเทรลมาเมื่อกี้ ก็ดีนะคะได้พักจาก ทางเทรลบ้างทางเทรลที่นี่ต้องโฟกัสหนักมาก ทางแบบรกแล้วก็มีต้นไม้ล้ม ต้นไม้ล้มทับทางขวางทางต้อง ปีนบ้างมุดบ้างนะคะ สนุก นี่ ใช้เวลาไปชั่วโมง 45 นาทีละ7 โลเอง โอเคสู้ต่อไป โอ้ ดูจากกล้องแล้วสี่ชุดนั้น จุดโลที่10นะคะ บ่าย 8:50ค่ะ ใช้เวลาไป2ชั่วโมงกว่าแล้วยังไม่10โล จุดน้ำไปดูกัน สดใสดีจริงชุดเรา ติ๊ดติ๊ด สวัสดีค่ะ จุดน้ำ สวัสดีค่ะ มีอะไรกินบ้างสวัสดีครับ เลยจากจุดน้ำมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเท้ามันเกี่ยวขาค่ะ ทางก็ หลากหลายนะคะ ปีนเชือกปีนหิน ก็ได้ใช้ทั้ง trekking pole นะคะแล้วก็ถ้าใครมีถุงมือก็ยิ่งดีเลย นี่ทำให้ปีหน้าอยากมาอีกเลยอะอยากรู้ว่าปีหน้าจะเจอแบบไหนอะ สวัสดีค่ะ อุ๊บ กิโลเมตรที่10นิดๆนะคะ มี ทีม production จริงจังมากค่ะ production จริงจังมีควันให้แบบนี้เลยค่ะ ว้าว ทางก็โหดนะคะ อู้ ความหินนะคะ ต้องนั่งลงเลยอะ ล้มล้มล้ม2 ชั่วโมง 45 นาทีค่ะ2 ชั่วโมง 45 นาทีตอนนี้ก็ 9:15ค่ะ เพิ่งมาได้ 11 โลค่ะ อุ้ยทางแบบ ไม่เคยเจองานวิ่งระยะ 20 โลนะคะ ที่โหดขนาดนี้ค่ะ ก็ มัมว่าโหดนะมัม สำหรับมัมนะไม่แน่ใจคนอื่นเจอโหดกว่านี้ไหมแต่ว่ามัมก็ เจอแบบพะงันเทรลเกาะช้างเทรลอะไรอย่างเงี้ยมา เพียงแต่ที่เนี่ยคือมันแค่ ระยะสั้นหน่อย แล้วก็ไม่ใช่ตอนกลางคืน แต่ป่าก็คือดิบรกเลยอะแล้วความชันคือ เกาะช้างมันมีปีนเชือกนะ เกาะเต่ามีปีนหิน พะงันมันก็มีแบบเขาชันตั้งๆเลย ไม่มีที่จับให้ ล่าสุดที่เพิ่งไปมา ที่ไหนนะ เข่งน้อยก็มีชันมาก แต่มันช่วงสั้นๆไง แต่ที่เนี่ย โอ้โห ทั้งขึ้นทั้งลง แล้วก็เจอทั้งปีนทั้งหินเลย สุดยอด มันค่ะ รู้เลยทำไมให้เวลาตั้ง7 ชั่วโมงสำหรับ 20 โล เพราะนี่เราก็ ใช้ไป2 ชั่วโมง 45 แล้วนะคะ เพิ่งมาได้ครึ่งทางนิดๆเอง โอ้สุดยอดจริงๆ แต่มัมชอบนะ ชอบแบบนี้ ก็ เป็นสนามนะคะ เขาจุกคือสนามที่เขาบอกว่าผู้จัดจะเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ เรื่อยๆตลอดเลย เราเพิ่งรู้ค่ะ <laughs> ก็ดีค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้เราก็จะมาอีก บ๊ายบาย ที่มัมบอกใช่ไหมว่ามัมประมาทใช่ไหมมัมก็ไม่ได้ดูข้อมูลสนามปีนี้เว้ยเพราะว่าเคยมาแล้วมันง่าย แล้วเราอ่ะเพิ่งนึกได้ว่า เราบอกพี่ฟาน <laughs> ปีนี้พี่ฟานมาด้วยนะคะคือปีที่แล้วพี่ฟานไม่ได้มาเพราะว่าติดงานแล้วงานก็ดีมากเลยนะให้เราเนี่ยโอนสิทธิ์ย้ายปีได้ปีที่แล้วมัมก็เลยมากับเพื่อนๆแล้วก็ ปีนี้พี่ฟานมาเพราะว่าย้ายสิทธิ์มามัมก็สมัครมาใหม่ด้วยค่ะเราก็บอกพี่ฟานชิลสบายๆ20 โลกลับไป check out ทันนะคะ ไม่ต้องดูอะไรมากแล้วดูสภาพสนาม นี่เริ่มเครียดแล้วว่า <laughs> พี่ฟานจะให้นั่งรถกลับกรุงเทพด้วยไหม <laughs> พี่ฟานบอกไหนบอกว่ามันง่ายวะเพราะว่ามันยากตั้งแต่โลแรกเลยนะคะคือโลแรกก็มาแบบ what the <laughs> เรารู้แค่ว่าตอนก่อนปล่อยตัวพี่ฟานก็บอกว่าให้มาให้หนูรีบวิ่งออกไปก่อนเพราะว่าเมื่อกี้เขาประกาศตอนที่หนูไปอึ <laughs> อยู่เขาประกาศว่า ช่วงแรกเป็น single track ยาวเลยพี่ปานก็เลยบอกมัมว่าให้รีบออกตัวไปก่อนไม่งั้นเดี๋ยวติดขบวน single track อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาว่าเราไปเร็วอะไรเงี้ย รู้แค่เนี้ย <laughs> ส่วนที่เหลือเนี่ย โหดแล้วก็นับถือทุกคนที่มาสนามนี้นะคะมันจะบอกว่าไม่ใช่ง่ายนะคะที่จะไปได้ขนาดเราแบบแข็งแรงแล้วเราก็ฝึกมาเยอะที่ไม่ใช่แค่ฝึกวิ่งเรายังรู้สึกว่าโหดดีโหดดีดิบดีนะคะ <laughs> มันต้องแบบนี้ เรียกวิ่งเทรลไม่ได้นะคะตอนนั้นเราเคย ตั้งชื่องานให้ว่าเกาะเต่า Rock Climbing Trail ใช่ไหมคะส่วนที่เนี่ยนะ เขาจุกก็เป็น <laughs> เขาจุก Adventure เขาจุก Jungle Adventure Climbing Trail ค่ะ <laughs> ชื่อยาวเลยนะ
ไปวิโอเลย เห็นอยู่
12 โลแล้ว ตอนนี้ แดดออกค่ะแต่ไม่ร้อนมาก โอ้โหนะคะเห็นแล้วโอ้โหแล้วพี่เขาก็บอกว่าอย่ามอง ให้ก้มต่ำถ้ามองก็จะเห็นอย่างนี้ ถ้าได้อ่ะทำไมในกล้องไม่ชันอ่ะของจริงชันนะ <laughs> ชันมาก มีคนเดินลงมาแล้วยังไงยังไง อัพฮิวนะคะ ชันอยู่นะ ตะคริวขึ้นแล้วฉีดกันแดด
เอาละครับวิดีโอนะ
สวยมาก ขอบคุณมากค่ะเดินเข้ามา Grand Canyon ให้ลงทางโน้น <laughs> เยี่ยมค่ะ เส้นทางหลากหลายมาก เลือกนะคะ ระหว่างปีน หรือใช้โพลพี่เขาปีนค่ะ ใช้โพลพี่เขาปีนค่ะ เราจะลองดูว่ามันใช้โพลไหวไหม พร้อมถือกล้อง <laughs> ท้าทายระบบ ไหวอยู่ เอ้ย รอด มีขยักหนึ่ง โอ้ ไม่จบไม่สิ้น ความเครียดของนักวิ่งเทรลนะคะ คือสิ่งนี้ค่ะ เวลาที่เราต้องคิดว่า เราจะข้ามมันหรือมุดมันดี ข้างบนก็ชนข้างล่าง โอ้ มีโรยตัวนะคะ นี่ค่ะ มัน สุดยอดจริงๆ ขอถ่ายพี่หน่อยนะ ทำถึงค่ะ เก็บไม้ก่อนหรือจะโยนลงไปก็ได้ ว้าว เมื่อกี้ที่พูดชื่องานไปยาวๆต้องเติมอีกนะคะ มี obstacle ด้วยค่ะ ต้องข้ามใช่ไหมคะ <laughs> ข้ามก็ได้ค่ะ อยาก จุดน้ำที่3นะคะ มาง่ายๆไม่ได้ค่ะ <laughs> กิโลเมตรที่16นิดๆแล้วนะคะ เทรลไม่มีง่ายเลยค่ะ <laughs> ได้ออกมาเจอทางลาดให้ได้วิ่งนิดนึงนะคะ โห ปีนเชือกเยอะมากพูดเลย ปีนเชือกเยอะสุดๆ แม่เจ้า นี่ขนาดมาจากสาย OCR Adventure นะเรายังบ่นเลย สวัสดีค่ะ ทักทายไปทั่ว 4 โลเท่านั้นค่ะ สนามที่ มีเส้นทางให้เลือก2แบบ ในเทรลโหดๆกับ กลางถนนแบบเดิน สองแบบช่าง ต่างกันสุดขั้วเลยนะคะ เราชอบเทรลค่ะโหดแต่ล่ม ความจ้า 10:30ค่ะ ผ่านมาแล้ว4 ชั่วโมงเพิ่งได้16 โลครึ่งเอง จุกนี้อีกนานค่ะ ตอนแรกคิดว่าเขาจุกจริงๆเราจุกค่ะ โคตรโหด สนามนี้นะคะ เขาจุกเทรลค่ะ ที่ระยองก็ มีป้ายเยอะมากนะคะ แล้วก็ ริบบิ้นดีมาก มีการผูกกั้นเวลาทางที่มันน่าหลงอะค่ะ <laughs> แต่มัมก็เซ่อหลงไป2ทีเพราะว่าถือกล้องเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ staff น่ารักมาก เจอ staff ตลอดทางอุ่นใจนะคะ คือ ไม่ใช่แค่ sweeper นะคะ ที่เป็นคนตามท้ายของนักวิ่งคนสุดท้ายเนาะ เขามี guard runner ที่ช่วยดูแลนักวิ่งด้วยค่ะ แล้วก็ guard runner ก็เป็นนักวิ่งอาสาอะไรแบบนี้ แล้วทุกคนน่ารักมาก แล้วก็ดูแลนักวิ่งอย่างดี เมื่อกี้มันเจอท่านหนึ่งก็มีนักวิ่ง 12 โลจะเป็นลมเขาก็คอย ดูท้ายให้ตลอด เจ๋งอะประทับใจ จุดน้ำสุดท้ายนะคะ เหลืออีกแค่1โลนิดๆค่ะ ใช้เวลาไปแล้ว4ชั่วโมงครึ่ง 18 โลครึ่งนะคะ อีกประมาณโลครึ่ง เกณฑ์เกือบพันแล้ว ตอนนี้เป็นทางที่วิ่งได้ค่ะ วันนี้มากระต่ายพี่หมอเหมือนเดิมค่ะ 100 เมตรสุดท้ายแล้วค่ะ เห็นเส้นชัยแล้ว ร้อนชิบป่งเลย จบแล้วนะคะ โหดได้ใจเลยค่ะ ก็การจัดการงานดีมากนะคะ เพราะว่าตอนที่มัมเข้ามาถึงเนี่ย เขาประกาศชื่อก่อนล่วงหน้า แล้วก็เอาเหรียญมาให้ แล้วก็เอาเสื้อมาให้โดยที่เขารู้ไซส์เลยค่ะ ถือว่าเป็นแบบไม่เคยเจองานวิ่งขนาดนี้มาก่อนนะ จัดการดีสุดๆเลย เยี่ยม ไปเช็คอันดับมาแล้วค่ะ ได้ที่2 เย้ แต่ว่ายังไม่ได้รับรางวัลยังไม่ได้ป้าย เพราะว่าต้องรอมาครบ5คนนะคะ ก็เลยมาอาบน้ำก่อน อุปกรณ์อาบน้ำ เป็นงานที่ถ้วยรางวัลอลังการและแต่ละลำดับไม่เหมือนกันเลยนะคะ ดูสิ อย่างอันนี้เนี่ย 60 ปีขึ้นไป แต่ละอันดับก็จะได้ตัวที่ไม่เหมือนกันนะคะ สวยมากเลย
ขออนุญาตตา
อาหารนักวิ่งนะคะ ข้าวเหนียวทุเรียน <laughs> แล้วก็มี ข้าวเหนียว อันนี้สังขยา เอ๊ะ ไม่ใช่ หน้ากุ้งเนาะ ใช่ไหมคะ <laughs> แล้วก็มีกะเพรา ตะแดมตะแดม เยี่ยมเลยค่ะ
A few moments later.
ข้าวเหนียวทุเรียน นี่ของเราอายุคนที่35ยังไม่เข้ามาเลยเนี่ยโง่เลย อันดับหนึ่ง อันดับสอง นี่ของเราได้ตัวนี้ อันนี้อันดับสามอันดับสี่อันดับห้าอันดับ
ระยะ 20K หญิงนะครับรุ่น 20ถึง 29 ครับ
เอออยากได้อันดับ อยากได้ที่สี่อ่ะ ชอบที่สี่อ่ะ
เข้ามาปุ๊บเชิญรายงานตัวด้วยครับ
นี่ของมัมมี่นะคะ ก็ดีจะได้ไม่หัก
ระยะ 20K หญิงครับ
A few moments later.